ใหม่ อ่า ถูกจะอะไรมึง เดินทำอย่างนั้น มาคืนทำให้ เย้ นี่ ไอ้เสียอย่างเดียว ไอ้ไอ้เรื่องนะฮะ ดาบทรงดาบ ทองจุงเสียจุงเสียจุงเสียไอ้ติดดอก ฮะ ไอ้เปิดยกแล้วนวลโอ้โหลุงลุงโอ้ครั้งนี้ก็เสียใจที่หาย โอ้โห มึงจะเรียบเลยนะ เออ จ้าชิน ทำดาบค่อยๆโอ้โหขอบคุณครับพี่ เออ ครับขอบคุณมากครับ อืม เออ โอ้โห มันมันยังไม่ใส่ตูดเลย ตูดมันนั่นแหละ อ่ะ ระวัง ดูเนี่ย มันไม่ได้เปิดมาจะน้องที่เครื่อง เอ้ยทิ้งหมดแรงทิ้งหมด ฮะอะไรอ่ะมึงแน่ใจ อ้าขนาดไม่ได้กลัวเชื่อมัน บอกโอ้โห เฮ้ย โอ้โห เออมันก็เลยนั่นแหละขนาดถูกมาก โอ้โห เห็นไหม ไอ้เด็กเผลอใครวะ ยังไม่เผลอได้เลยว่ะ ไอ้ไอ้เด็กไม่เสีย ไม่มี มีมีมีทองเสียมีไม่ให้กินข้าว เอาทำดาบช่วยเขาทำดาบอย่ากลัวช่วยเขา เอาดาบ กินสีกินสี มึงอย่ายุ่งอันนี้ เฮ้ยคุณนั่งตรงนี้แหละเออมันไม่ค่อยก็ได้มันต้องสารด่าเขาเป็น เดินมันไม่ค่อยเลย มึงเชื่อลุง เชื่ออาเชื่ออาไม่ใช่ลุงเชื่ออา เชื่ออา ไอ้ขันไอ้ขันจะเฮ้ เอาดาบตีสวยนะ เดินมึงไปเผาที่ลูก เดี๋ยวเขาเดินถึงเสียง ไม่ข้ามไม่ข้ามยังไง แต่เวลาเก็บสายไม้ไง ไอ้หลังมันจะไปไปนะครับเป็นไงโอ้โห เดินเดินมึงไม่ต้องบอกอะไรเลย มันเชื่อเงิน อ่า ดี ถึงเสียงงอกกันทุกเลยอ่ะ เรียกดีแบบออก ก็ สองมันดับแปดยกไหลเลยเย้ นี่ จะหาไม่แน่ นะ อาเปลี่ยนกรรมการเขาจะเตะ เอา เอาเลี้ยงค่อยๆขึ้น อ่า เราท่านดาบเช็ดสนามก่อน ขอประทานว่าแมนมณีต้องเป็นกรรมการกลางคันเนื่องจากกรรมการต้องไปเตะ ตะกร้อ ไอ้ อะไรจ้ะ ไม่ได้โดนมาคุย จ้า อืม อย่างมาทำอะไรเนี่ย โอ้โห แค่โฆษณาใช่ไหม ไอ้เขาไม่โฆษณาอีก แค่ซักผ้าแค่แค่สับผมเดินการมันยาที่ทำคนเกิดมีเสร็จมีเดินเป็นเรื่องเดินเดินเดินมองเอาหยุดแค่นี้ก่อนเขาเริ่มแล้ว แล้วของหยุด เอาใหม่ใหม่ อันดับสู้ไหมอันดับสู้สู้สู้ ไอ้เสียอย่างเดียวอันดับน่าแล้วโอ้โหเป็นสี อ้าวมาแล้วดาบไหลมาหนึ่งโอ้โห โอ้ดาบกูไม่ลงเลยคุกคามจังนะ เมื่อคืนทำให้จิกแล้วไง เสียมันก็ได้ กินฟรีส่งดาบเดือดไหลแล้วเงินอ่าเดินถูกจักรแลมึง เดินถูกจักรแลเหรอ ดาบเงินดาบเงิน เออ เออเอาละถึงเสียไม่อยู่หน้ามึงนะกูอยากเตะมั่ง ดาบสู้นะ ดาบครับสู้ครับ อ่ะอย่างนี้ได้ความ อะไรจะข้างในนะโอ้โห โอ้โห ถึงเสียดาย สิบสามสิบสอง ดาบดาบว่า ดาบเอาไหมดาบดาบเอาให้ได้อย่าอย่าให้เกิน อ้าวลง ลงลงเนี่ยจนสีไม่ขายดีไอ้จนสีจะปิดฝาลงได้ไหม อ่า ดาบเปิดมา ยกไหลหน่อยๆเงินอ้า เอาใหม่ ดาบส่ง ส่งมาแล้ว กายเงินความรู้สึกช้าใจหนอ พวกมึงเยี่ยมแต่พิษเลย กาย นา ถึงแฟบซักผ้าไฟฟ้าแต่ผมโยมกายมันยาทั้งวันวันเกิดนิเศษนิยมยเลือดยลมยมยมอง มาแล้วไม่แล้วเด็กอาสมอละบาทเข็มเย็บผ้ายี่สิบห้าเลยบาทเนี่ยนี่ ใครเคยขึ้นรถไฟต้องถามจริง เคยนานมาแล้วอาบางหน้าเขาขายอะไร เข็มหมดเข็ม ขอบคุณห้างทองมณีรัตน์โพทะเลนะครับตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทย ท่านจะใช้บริการเชิญเลยครับทุกท่านนะ ราคาเป็นกันเองคุยกันได้ นะทองราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะเซ็นไม่ได้ใช่ไหม นายกทองใบอยู่ไหนฮะ นายกทองใบครับกับห้างทองมณี ให้สี่ลัง นะครับ นักกีฬาครับถ้าท่านก็หายเชิญครับ อืม อันนี้อะไรเนี่ย ถือมาอะไรเนี่ย เริ่มทำอะไรวะ มันนะ มณีรัตน์น้นอะไรอ่ะ ตอนนี้เห็นกูมีอ๋อแล้ว เขาก็ไปไหนวะ โอ้โห ให้ประกาศเลยครับว่ามีทั้งวอลเลย์ชายและวอลเลย์หญิงปีใหม่ อ่า เราได้สำเร็จแล้ว